6
หก
ผ้าถุงเลยค่ะ
7
เจ็ด
คุณยาย
300ค่ะ
เนี่ย 300เนี่ย
300
7
จ้าลายขอผืนละ300คู่หนึ่งก็ 600ค่ะ
หมุนเลยยาย
เสือมันเป็นตัวเสือ
เจ็ด
เออบ้านหนึ่ง
อ๋อมันเป็นเดี๋ยวนี้แล้วเดี๋ยวนี้ก็กดเผยแพร่ต่อ
บอก
เป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยว
ชอบสีแดง
1,000 500 นะคะ
โอ้มันเป็นแบบนี้ เอาคนละตัว นั่นแหละ
1,000
นี่มุดละ ยายเอาผืนหนึ่ง
จ้า
1,000
ที่เหมียว
สีเดียวอะ
สีไหน สีนี้สีไหนปะสีเขียวสีนี้ก็สวย
1,500
สีนี้ก็สวยเลยจ้า
มันหนูมีอยู่ค่ะ สีนี้เหรอ สีเขียวเนี่ยพี่ว่าอย่างนี้
นี่นะคะเหมาไปแล้วนะคะ
อันนี้เสือใส่
อัน
ไปอย่างไรยาย
อันนี้น่ะเสื้อใส่ลำหรือใส่แบบผู้ไทยน่ะนะแบบ
เพิ่นใจลำ
มันเป็นเผ่าผู้ไทยเนาะเขา
อ๋อค่ะ
เวลาวันผู้ไทยก็ใส่
เราใจเป็นมาลำ อืม ค่ะ
แม่ เออสีเขียวนี่นะ
เขียวเหนียวซับ
สี
ค่ะ
เขียวเหนียวซับโอ้ยหาอยู่นะเนี่ยหา
เขียวเหนียวซับนะคะ ผ้าส
อืม
ไม่มี
ลงแล้วก็ผืนละ150นะคะ
โอ้ยเราหาอยู่นะเนี่ย
เหรอ
จ้ะสลงจ้า
บ้าน ไม่
อืม
นี่นะคะ
จะลง150เหรอ
จ้า
อันนี้เป็น
ขายออกไปเลยค่ะเพราะว่าจะได้ไปซื้อตะปูซื้อเหล็กไปสร้างวัง
<laughs>
เยี่ยมนะคะ
ย้ายไปวังใช่ไหม
ค่ะ
ขายไปวังค่ะ
สาธุ
จะย้ายไปวะ
สาธุด้วยค่ะ
จ้าสาธุนะคะที่อุดหนุนก็สาธุ
เดี๋ยวหนูไปหาบางเยี่ยมปีหน้า
<laughs> ครับผม
จ้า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 
จ้าโอ้ยขอบคุณนะคะ
ปีหน้าเราก็เจอกันนะฮะที่
จ้าเพราะว่าหน
เจอกันนะ
วังเยี่ยม
ูอยู่ไม่ไกลหนูมาหาหลานหนูอยู่ไอ้ปั๊มน้ำมันปตทน่ะหลานหนูเปิดปั๊มน้ำมันปตทน่ะ
คะเจอกัน โอ้
อ้าวเหรอ
จ้าไอ้บ้านดุงบ้านดุง
สาขา อ๋อบ้านดุงอุดร
โอ้ ไม่ใช่บ้านม่วง
อะ บ้านม่วง
จ้า
บ้านม่วง
บ้านม่วงเนาะ
พี่สาวเมานี่นะ
อันนี้นะคะ
โอ้ยดีใจมากเลยนะคะผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาให้นะคะ
เหมา นะคะ
โอ้ยหนูดูป้าคำใสตลอดนั่นแหละหมวดปื้ดตลอดนั่นแหละดูทุกคน
อ้าว
โอ
นั่นดูทุกคน้ทุก
นั่นแหละ
ย
ช่องเนาะคุณแม่เนาะ
ขอบคุณมาก
โอ
อันนี้
เลย้ค่ะ
หนูเป็นแอดมินของไอ้พี่ไทยบ้านนอก
1,750
อ้าวเอ๊ะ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 
จ้ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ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 
ชื่อ
โอ้ยทำไมใจดี
พี่เอหอยหลิก
<laughs> มาแล้ว
จำได้ไหม
จำได้แล
เอหอยห้ลิกนะเมมทุกช่อง
ว
โอ
เลย
้
เอหอยหลิก
<laughs>
อัมพรหอยหลิก
จำได้แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะโอ
อัมพร
อันนี้น่าจะใส่ได้สองหน้า
้ยเฉลยแล้วนะฮะ
คุณอัมพรโอ้
ว่าท่านเป็นใครเนาะนะครับผม
อ๋อ
อ๋อคุณอัมพรนี่เ
นะโอ้ย
จ้ะ
องนะคะ
โอเค
นะฮะ
เราก็สวัสดี
เพราะว่าคู่
เอ
สวัสดี
หนึ่งก็
ฮอริ
นะคะคุณ
จะตัด
สนะฮะ
อัมพรนะคะ
ได้
นะ
สวัสดีนะคะเนี่ยค่ะ
หนึ่งชุด
ชื่อในบัญชี YouTube เนาะนะครับผมนะฮะ
ดูเสื้อนี่สวยมากเลย
คุณอัมพรใช่ไหม
นะ
ที่
เฮ้ยเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
A ตัวใหญ่จุดนะฮะจุดสังเกตนะฮะ
อาศัยตัว R R แล้วก็จุดตัว A น่ะ
A ใหญ่จุด
A ใหญ่แล้วก็จุด
สังเกตแค่นั้นพอเพราะไม่มีใครมีไม่เหมือนใคร
นั่นแหละ
ไม่มีไม่มี
เลย
ไม่เหมือนใคร
ใน YouTube ไม่มีใครใช้นี้นะครับ
แล้วก็จะตัว R จะหอยหลิก
อืม
<laughs> นะวิธีสังเกตนะ
อ่ะ
A จุด A ตัวใหญ่จุดนั่นเองนะครับผมนะฮะ
เพราะว่าโทษนะ
ครับ
ที่ไม่แน่นเพราะว่าแฟนเป็นคนสมัครให้แล้ว
อ๋
อ
ก็
อ
ืม
แกไม่เขียนภาษาไทยให้
อ๋
โอ
พูดตรงๆ
้
อ
แล้วก็แกก็ไม่เอารูปลงให้
เอาฝากกดไลค์ค่ะ
อาๆ
แต่
ๆ
สวัสดีค่ะนะคะ
100 ช่องจะไปกดทุกช่อง
<chuckles>
จะไปดูทุกช่อง
อืม
พี่เสือจะจำแม่นเพราะพี่เสือจะอ่าน
สวัสดีค่ะ
นี่อ่านตลอด
<laughs> อันนี้อ่านบ่ได้
อันนี้ยอมรับว่าอ่านตลอดทุกคอมเมนต์
<laughs> ครับ
อืม
<laughs> โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ
สวัสดีนะคะ
นั่นแหละ
<laughs> เสือจะพยายามอ่านภาษาอังกฤษ
อันนี้พูดเรื่อง
พอดี
ให้ได้ทุก
ฮันนี่นะอ่าน
จริงเลย
คนนะครับ
ภาษาอังกฤษบ่ได้กันเลย
แต่แม่ดาก็อ่านไม่ได้แต่พูดภาษาอังกฤษค่ะ
จ้า นั่นแหละ
<laughs> โอ้น่ารักจริง
อ่านไม่ได้จริงๆเนอะภาษาอังกฤษ
ๆเนาะนะครับทุกคนนะครับ
ไม่มันจะขึ้น
ขนาดภาษาไทยยังอ่านไม่ถูกเลย
<laughs>
เพราะว่าติดตามตั้งแต่พูดง่ายๆแต่ก็ไม่นั่นหรอกแต่ก็ดูตลอดอยู่แ
แรกๆ ครับ
อืม
ครับผม
ต่มาติดตามช่วงลุงพลโกนผม
อืม ครับ
อืม
แต่ตอนนั้นก็ติดตามตลอดแต่จะมาติดตามช่วงลุง
ครับผม
สวัสดีค่ะ
พลโกนผม
ครับผม
ดูข่าวแล้วก็ต่อ
อืม
ซื้อผลิตภัณฑ์
มาก็ ดูยูทูบเบอร์ทุกช่องแล้วก็
นี้ค่ะได้
ครับผม
จดไว้ทุกช่องเลย
จ้ะ อืม
ครับผม
จดชื่อไว้ทุกช่อง
โอ้โห
อืม น่า
จด
ช่องเก่า
รักจริง
ชื่อไว้
ช่องใหม่ช่องไหนมาเดือนไหนเดือนไหนจดไว้หมด
โอ
โอ้
โอ้โห
๊
แล้วฮันนี่
หน้า
ย
มาเดือนไหนคะ
ถึงจำได้เนาะ
น่ารักจริง ๆ เนาะนะครับ
ฮันนี่มาเดือนไหน
ยายฮันนี่นี่มายังไม่ถึงปีนะหนูว่า
จริงเหรอ
อา
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
โอ้ประมาณนี้
ประมาณ
ประมาณปี
เหรอ
พอดี ๆอา
ประมาณ จ้ะ
อ๋อ
ช่วยพักหน่อย
แต่รุ่นก่อน้ๆจะ
ใช่โอ จำได้
ช่วยพับ
รุ่นก่อนๆจะเป็นไอพี่จิมมี่แกจะ
อืม
อา
นอนเฝ้าอยู่เนี่ย
อา
อืม
ตรงนี้จะเป็น
นอนเต็นท์หน้าบ้าน
พี่บ่าวหอม
ข่าว
พี่บ่าวหอม
จ้าพี่บ่าวหอมพี่บ่าวหอม
อา
แล้วก็
คนแรกไง
อ๋อ
อา
จ้า นั่นแหละ
พี่อ๋อ
แล้วก็พี่แต่พี่อ๋อนี่มาทีหลังมาบ่าวหอมแล้วก็
อืม
จะช่วงเดียวกับไอ้ ตาจิมมี่แหละ
ครับ
แต่ตรงนี้นะถมที่เนี่ยหมดตั้งเสียดายหมด
ครับ
แล้ว
ตั้ง 300,000 กว่า
ครับ
หน้าบ้านลุงหน่อยแม่ค้าคนแรกจำได้ไหม
นั่นแหละเนี่ย
แม่ดา
นะ
เท่าไหร่แม่อยู่นั้นอ่ะ
<chuckles>
แม่ดาแย่หน
ถมที่เนี่ย
แม่ค้าคนู แรกอยู่
แม่
ตอนนี้นะครับเหมา
หน้าบ้านลุง
เท่าไหร่อยู่นั้นอ่ะ
ผ้าไปเยอะมากแล้วทุกคนนะครับ
ราคาเท่าไหร่
อันนี้ก็600นะคะ
ไม่
อันนี้คู่ละ300ก็600ค่ะนี่
ได้ถ่าย
สี่ผืน
อืม
600
เดี๋ยวให้ยกไป
อืม
โอเค เดี๋ยวจะถ่ายให้เป็นตัว
คอย
ชุมพลนะคะ
อยู่ใส
ยศไปค่ะ
ที่อ๋อคุณชุมพลจะมาสวัสดี
เนาะ อยู่ใสเนาะบัดนี้
แต่เสียใจไม่ได้
ค่ะ คุณอะไรเนาะ
นั่นเจอลุงพลกับป้าแตนเสียใจ
โอ้
อืม
แต่ก็ซื้อไอ้นั่นตลอดอยู่
ยมาเร็วป้าทัน
ซื้อของ
ซื้อครีมซื้อ
อา
อันนี้ 1,700 อันนี้
ชานี่กินได้ปีหนึ่งนะ
เพิ่งไปเมื่อ
<laughs>
1,700
ก่อน
ชามาดีพืช
ค่ะพัน
หน้านี้
กินได้ปีหนึ่งเนี่
กี่ตัว
ครับ
ยหุ่นได้อย่างเงี้ย
นี้ห้าคนจะมาถึง1 ชั่วโมงเอง
แปดเจ็ดตัวเจ็ดตัวก็ 1,600
นะ
เจ็ดไปได้
1,700 1,750
นั่นแหละไม่อยู่นั่นไงอยู่ไอ้นั่นอยู่สกลอยู่
ค่ะ
กินชามาดีพืชได้ปีหนึ่งหุ่นหนึ่งเป็นอย่างนี้
1,750
เสื้อกับกระโปรงร
แต่ก่อนอ้วนกว่านี้
อ๋อเลยหุ่นดี
ุ่นผ้านุ่ม 1,750
กินได้ปีหนึ่งก็เลยลงก็เลย
1,750
บวกกับ 600
สุขภาพดี
ค่ะ
ค่ะ
เป็น 2,350
ขนาดน้ำตาลเกือบ 600ตอนนี้ไม่มีแล้วเหลือแค่ประมาณ
แล้วก็อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 600
100 เดียว
ค่ะ
บวกอีก 600
เป็น 1,200จ้ะ
1,200กับ
ก็เป็น 2,950
ใช่ถูกต้องค่ะ
2,950 จ้า
ไล่ให้ถูกเด้ออย่าให้ขาดให้เกิน
นี่ค่ะ
ได้
จ้า
<laughs>
คุณนะคะป้าคำ
2,950 ค่ะ
ครับผมนะพี่เสือบวก
2,000
ยังขาดอีกอยู่50
แล้วนะฮะ
บาทถึงจะ
ครบ 3,000
โอ้ย
ค่ะ
ต้องแถมแล้วนะ
ว่าจะบอกว่า50 บาทขอเถอะ
ได้ละ
<laughs>
ต้น
แต่ละผู้ที่จ่ายเงินให้เนี่ย
ก็
FC บอกว่าคนมาซื้อคงสวยมากวันนี้คือทั้งสวยทั้งใจดีด้วยล่ะค่ะ
สวยมากสวยแล้วก็ใจดี
ทั้งสวย
เอาถุงมาได้ไหม
ไม่แม่ดา
ฮะ
เอาถุงใหญ่มาได้ไหม
ทั้งสวยและรวยมาก
ทั้งสวยและรวยทั้งใจดีที่
จ้ะ
แล้วก็ใจดีเพิ่มเติม
สำคัญ ที่
ใจดี
อีก
สำคัญคือใจดีมี
ด้วย
โอ้นะฮะน่ารักจริงๆนะฮะ
น้ำใจนี่แหละ
นี่นะคะ FC มาเมาเลยนะคะ 7 ตัวนะคะ 2,950นะคะ
นะเหมาไปแล้ว 2,950 นะฮะ
2,950 บาทนะคะ
นี่นะคะแม่คำใสก็ไม่ได้
ครับผมนะฮะ
ป้าคำใสหันใจได้แล้วไม่ได้
ขายนะคะนี้
โอ้นะฮะดีใจกับป้าคำใสด้วยนะฮะหลังจากที
ไปวิ่งแล้ว ร้องไห้เลยเมื่อเช้านี้
นี่นะคะ
่3 วันไม่ได้ขายนะฮะ
โอ
3 วันไม่ได้ขายเลยนะ
้
3 วันไม่ได้ขายสัก
คะ
นะคะวันนี้เลยได้ขายดีใจ
ตัวนะฮะวันนี้ได้
สวยแล้วบอก
แล้วได้
2,950 เลยนะครับ
ดีใจกับแม่
นั่นแหละ
โอ้นะฮะ
คำใสนะคะเนาะสาธุ
ยิ้มแฉ่งแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ
นี่นะคะนี่ยิ้มแฉ่งแล้วนะคะ
โอ้ยยิ้มแล้วนะคะ
แม่คำใสก็ยิ้มได้แล้วนะคะวันนี้นะ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วนะคะหลังจากได้
ยิ้มออกแล้วนะฮะยิ้ม
เอาใส่ทีละตัว
เย
ออกแล้วนะฮะ
ยาย
้นะคะ
เอาใส่ทีละตัว
เย้เย้เดี๋ยวทำให้มันสวยๆหน่อย
ก็ขอจบคลิป
นี่นะคะ ยายคำสายก็เหมาไปเลยนะคะ
ดีใจมากเลยนะคะ
3,950
2,900
โอ้ย 2,900
2,900บ่ เอาบ่เอาเหรอ
2,950ก็ดีใจแล้วน้องแม่คำ
2,950
โอ
ใสเนาะ
โอ้ยดีใจแล้ว
้
2,900
เดือนหนึ่งก็ยังไม่มีคนซื้อเท่านี้
นี่ แค่มา FC แค่มาแค่นี้แต่ว่าซื้อเยอะเนาะ
แค่เจ้าเดียวนะคะได้เยอะเลยนะคะ เจ้าเดียว
นี่ดีใจมากๆ
แต่เดี๋ยว
เจ้า
เลยนะ
ก็เหมา
เดียวนะ
คะดีใจ
เหมาเลย
คะนี่
กับแม่คำ
นะคะนี่
ตื่นเต้นใส่ผิดใส่ถูกแล้วนั่นน่ะ
โอ้ใส่ผิดใส่ถูกแล้วดี้ใจ
โอ ยดีใจนะฮะขายได้เยอะนะครับ
สั่นหมดเลยนะคะ
มือสั่นขายได้เยอะนะฮะ
นี่ค่ะคุณสวัสดีค่ะ
โอ้ย โอ้ย
คุณอะไรนะ
โอ้ยหัวเราะดีใจยิ้มแฉ่งเลย
โอ้ ยิ้มแฉ่งเลยนะคะ
ยิ้มแฉ่งเลยยิ้มแฉ่งเลยนะคะนี่ค่ะ
นะฮะหลังจากที่เงียบกริบ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยไม่ให้ดีใจได้ยังไงล่ะ
มา3วันไม่ได้เปิดบิลนะครับ
นี่นะคะมาดีใจกับ
เนาะแม่คำใสเนาะ
โอ้
ยายคำใสเลยนะ
3
เงียบ
คะ
เดือน
ขนาดนี้
สวัสดีนะคะ
ยังไม่ได้ขายเท่านี้เด้อ
ขอไปวังเยี่ยมแป๊บหนึ่งนะสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะนะคะ
เงียบขนาดนี้ สุเทพนะคะสวัสดีจ้ะแม่ดาสวัสดีนะคะคุณสุ
คุณ ประสิทธิ์
สุ
เทพ
มาแล้วเหรอคะคุณประสิทธิ์สวัสดีค่ะ
เทพสุเทพมาแล้วเหรอ
มาค่ะสุเทพมา
คุณทิมนะคะสวัสดีนะคะ
ขอบคุณสุเทพนะคะมาช่องป้าคำสายกกอกหน่อยนะคะ
น้อง
จ้า
ป้าคำสายกกอกนะคะสุเทพรักคิดถึงนะคะ
ไหมทองวัฒนาคุณถวายทักทายนะคะนี่ค่ะ คุณสาวภานะคะสวัสดีนะคะนะคะ
คุณปาคันนะคะ คุณอะไรเนาะนี่
ขอบคุณมากๆค่ะเนี่ยเอากินน้ำกินน้ำมาจะนะ
กาบแก้วให้หัวใจพลังบวกมานะคะคุณ
นี่ค่ะ
ขอบคุณทุกท่าน
ไปยาย
จุกนะคะ
นะคะแม่คำใสได้
ยกไป
ให้หัวใจพลังบวกนะคะนี่ก็
ขายของแล้วขอบคุณ
ไปยกไป
คุณสวัสดีค่ะ
นะคะขอบคุณ
โน่นเลย
คุณสุเทพ
ทุกคนเลยนะคะที่กดไลค์กดแชร์
นายกมาด้วย ทางงานยกของแกมาด้วย
ยกไปส่ง
แชร์ด้วยนะคะ
ตั้งนะคะคุณ
เดี๋ยวมาให้พร FC อยู่ข้างนอกตรงนี้เลยเอา
สวัสดีค่ะ
มาออกมา
จะได้ถ่ายชัดๆข้างในมันมืด
คุณประพันธ์นะคะ
ออกมาข้างนอกนี่ยาย
โอ้ยยุง ขนาดเดินไม่หยุดนะยุงยังกัด
เอาแล้ววันนี้ของใครอะนะ
ตอนนี้ยุงเยอะ
เดี๋ยวเขายังไม่
เอานี่
แล้วเพราะว่ายังไม่มา
มาเนาะมีคนดูยายเลย
เสื้อลงไปอันนั้นน่ะ11 นาที
จ๋าก็แต่งตัวหล่อมาเชียวนะ
เขายาย
นี่นะคะ
คะ วันนี้นะคะ
เพิ่นไปใส่แล้วพูดบอก
คลิปเนี่ย เอาคลิปยาวๆไปลงพรีเมียร์คืนนี้
ไปหานาทิติ
โอ้
ยาย
อันนี้นะคะ
เอาอะไรนะก็
นี่คือเป็นบรรยากาศนะคะ
13ไลค์กับก็13 นาทีกับ9 นาที
แต่ เราก็ตั้งใจมาหาลุงป้านั่นแหละค่ะแต่ว่า
สองคลิปนะคะ
นี่นะคะ
ไม่ทันเนาะ
แค่นั้นแหละ
นี่ค่ะ
พอดีลุง
ยายคำใสก็ดีใจที่ได้ขายนะคะ
ทำไม เราไม่เห็นตัวเลข
ก็เลยพอแล้ว
โอ้ดีใจมากเลยวันนี้
รถมาไม่ทัน
รอดตายแล้ว
รอตายแล้วแม่
รอดตายแล้วนะคะ
เอา
นั่งก่อนแม่เดี๋ยวเป็นลม
ชิวชิว
โอ้ยไม่
แม่นั่งรอ
นั่งรอนั่ง